ต้นไหนครับ
สวัสดีครับ เพชรธงชัยเกียรตินครชนครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
วันนี้โชว์พิกัด 138 ปอนด์ครับ
เอามาสอบเกินไปเท่าไหร่
สอบเกินไปหนึ่งปอนด์ครึ่งครับ
เออก็ไปลดมาแป๊บเดียวขาดเลย
ใช่ครับ ครับผม
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
อ๋อ คุมมาประมาณสี่โลครับสามสี่โล
โอ้ ยังลดได้เรื่อยๆเลย
ใช่ครับผม
น้ำหนักนี้เราชกปกติไหมหรือว่าต่ำกว่านี้ได้อีก
ก็ปกติครับสุดเอาสุดเท่านี้ดีกว่าครับ
นะ โอ้โห แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
มิตรสกวันครับ
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเสียงปืนใหญ่พยักปืนใหญ่ครับ
ครับ ไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็ประมาณสักสามอาทิตย์ได้
ครับผมกลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ได้หลายไฟต์แล้วครับ
เป็นไงชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะสองสองไฟต์หลังติดแล้วครับ
อ่า คือบู๊ความมั่นใจกลับมาเต็มที่
ครับผมครับผม
วันนี้เจอกับบุญชัย เคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ก็สูงดีครับ
เออ เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ไม่บอกดีกว่าครับ เดี๋ยวเขารู้ครับ
เอ้ยแต่บู๊เหมือนเดิมไหม
ครับบู๊เหมือนเดิมครับ
โอเค ใครเชียร์เราก็ไว้ใจได้
ครับผม
อายุอะไหรแล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยน้ำหนักแล้วครับ
กิโล
ปล่อยปล่อยหกสิบแปดโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็มวยเข่าเนี่ยครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสองครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วทั้งหมดเลย
ก็ประมาณห้าสิบกว่าครั้งได้
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากติดตามผมด้วยครับ เพชรธงชัยเกียรตินครชนครับ
อืมขอบคุณครับอ่าน้ำต้นหน่อยครับ
อ่า บุญชัยครับ
ชื่อ
ชกกับบุญชัยออยอาอ่าตองขาวเชียงใหม่ครับ
อ่า วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ก็ผ่านครับ
ผ่านเลยนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ครับ คุมมาโลสองโลครับ
ก็สบายๆเลยปกติเราชกต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
สบายครับ อ่าหกสิบเอ็ดร้อยสามสิบสามครับ
อ่าก็ประมาณร้อยสามสิบต้นๆ
ครับผม
วันนี้สามแปดเจอใครอ่ะ
เจอกับอ่าเพชรธงชัยครับ
เพชรธงชัยนะ เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ก็ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีเข้ามีหมัดเดินบี้ประมาณเนี้ยครับเดิน
อืม ก็มีลูกบู๊สไตล์ทหารเขาเนาะแล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ครับ ครับผม ก็อาจจะชกตั้งรับตั้งรับนิดหน่อยครับฝีมือหน่อย
ฝีมือ อ่า แล้วซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่อ่าอกิจเจริญชัยครับเชียงใหม่ครับ
อ่า ครับผมก็ซ้อมอยู่กับใครบ้างครับ
ก็ฉมวกเพชรครับก็
อืม
หลาย ๆ คนเพชรเจริญครับผม
ครับผมวันนี้ซ้อมมากี่วันนี้ทั้งหมดเลย
ซ้อมประมาณเดือนหนึ่งจะเต็มครับผม
เดือนหนึ่งได้นะล่าสุดเราชกที่ไหนมา
อ่าชกเชียงใหม่ครับ
ชกที่เชียงใหม่นะ
ครับ
ได้ชั่งไหม
ก็ไม่ได้ชั่งครับ
ไม่ได้ชั่งเลยนะ
ครับเวทประมาณนี้ครับ
ไม่ก็ประมาณนี้ก็ไปปล่อยชกเลย
ครับผม ครับผม
แล้วในเมืองกรุงล่าสุดอ่ะ
เมืองกรุงก็รอบก่อนชกกับอ่าเพชรประวิทย์ครับ
เออนานหรือยัง
ครับ นานแล้วครับ
ประมาณเป็นปีได้ไหม หรือว่าหลายเดือน
ไม่ถึงครับประมาณครับหลายเดือนอยู่ครับ
เออ ชนะหรือแพ้อ่ะ
แพ้น็อกยกสี่ครับ
แพ้ที่ไหนครับ
แพ้ที่อ้อมน้อยครับ
ที่ออมน้อย อ๋อ ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการชกบ่ายแล้ว
ครับผมได้ครับ
รอรู้ตัว
ครับผม
นะครับผมอ่ะอายุอะไหรแล้วครับ
อายุสิบเจ็ดจะสิบแปดครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆประมาณหกสิบห้าหกสิบหกครับ ประมาณนี้ครับ
อ่าหกห้าหกนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ครับ มวยก็มวยเข่ามือนิดหน่อยครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
อ่า เราสูงร้อย
แปดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบกว่าๆครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยวันนี้
ครับผมได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อืม
ครับผม
โอเคครับ
เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ